ช่วง unbox พัสดุนะทุกคนมาอีกแล้ว จริงๆมันยังต้องส่งมาอีกแต่ว่าเกลียดรอแหละแต่คืออะไร น่าจะเคยเล่นแหละ ตอนเด็กๆแต่จะออกกี่โมงไปเป่าฟองเพราะที่ว่าชอบเป่าช่วงนี้ หุยนี่อะไรเนาะ อันนี้ toner pad มาแล้ว toner pad อะไรเนี่ย มองไม่เห็นแฟรงกี้ ไว้เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิว อะไรวะ สั่งมาก็ลืมอะไรวะ อ๋อ อันนี้ก็ งง มหาเสน่ห์ก็มาเอียงวะคาถามหาเสน่ห์ให้มาทำไมก่อน มีวัดด้วย อันนี้คือของแถม แถมกระดาษทิชชู่เปียกอีก คือ product ที่ซื้อมามันคือนี่ toner pad เดี๋ยวไว้รีวิวโทนเนอร์ต่อไปก็เป็นออกละว้าย อ๋อ ผงผักของ JTY เช่นเคยนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็คือกดมาได้ในราคาที่ดี เพราะว่าอันนี้ของแถมไม่ได้แย่ อ่ะมาตัวมอยสิวของพานารีที่มันออกมาใหม่ ซึ่งมีเรตินอลวิตามินซี แล้วก็สูตรปกติที่มันจะเป็นความชุ่มชื้น แล้วก็อันเนี้ยสำหรับคนเป็นสิว นี่นะจ๊ะ มาเราไม่ได้เปิด
ต้นสุดท้ายเลยก็มี
ไม่มีกลิ่นเลย ไม่มีกลิ่นเลย แต่ชอบความกระปุกด้านอะ60 กรัม จะใช้หมดกี่โมงเนี่ย เนื้อดีว่ะไม่แบบว่า ไม่ได้เหนียวเนื้อน่ะ เนื้อดีเนื้อดีเจ๊ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกัน EP หน้า จะมีไหมไม่รู้